ฟางจะไปเก็บสล็อตเพิ่มนะคะที่หอคอย เวสเรนสล็อตฟางตอนนี้คือมันเต็มอ่ะ เรียกม้ามาก่อน เมื่อกี้เราเจอจุดลมดูดแล้วไปดูดเราขึ้นไป ลงมาละแค่นี้แหละ อ่ะ โอเค ลงจากอาชาก่อน แล้วก็เก็บ อ่ะหาเหลี่ยมก่อน น่าจะเหลี่ยมนี้นะ สไลด์ตัวลงไปเลยจ้าเพราะมันมีระเบียงรองรับด้านล่างอ่ะหอคอยจอมเวทแรน เราสำรวจในนี้กันก่อน โอเคฟางจะมาเก็บสล็อตเพิ่มนะคะทุกคนจากที่นี่แหละ ริบมันขึ้นแล้วจ้ะ เดินขึ้นไปบนหอคอยกันเลยจ้า เฮ้หีบ เปิดเลย โอเค มันคือหินความทรงจำ ฟางเก็บสล็อตเพิ่มมาแล้วนะฟางจะกลับไปที่กองไฟก่อนนะคะทุกคนเพื่อทำการใส่สล็อตนะจ๊ะ ไป จุดพักผ่อนนะคะ ไปจ้า อ่ะเราทำการใส่สล็อตก่อนละกันความจำ ปิด เคเนี่ยสล็อตมันเพิ่มมา1อันแล้วเราก็เอาคาถานี้ใส่ลงไปได้นะ อ่ะ เราจะนั่งพักผ่อนนี่ไงคาถาใหม่ เฮ้เราจะนั่งพักผ่อนอีกรอบหนึ่งนะคะจนถึง ค่าเวลาถึงค่ำ ที่ฟังดูมามันทำ quest เขาเรียกว่าทหารตอนกลางคืนอะ ฟังก็เลยลองดูว่าฟังจะเจอแบบที่เขาเจอไหมอะ โอ้นั่นไงเจอจริงๆด้วยอะ มันออกมาแล้ว โอ้แต่ฟังจะสู้ได้อะ มา ห่านม้า ยามราตรี ห่านม้าราตรีนะคะทุกคนเราเหยียบพิษไปเหยียบพิษไปเหยียบเหยียบเหยียบ ไปไป โอ้ยไป งั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละให้มันตามเรามาให้มันตามเรามามันตามเรามาติดๆแล้วตามเรามาติดๆแล้ว เฮ้ ระวัง มันเหลือแต่ตัวพวกนี้แล้วว่ะ โอเค ไป ไป อุ้ยมันยังไม่ตายอ่ะ มันมาแล้ว โอ้ยแม่เจ้านึกว่ามันจะตายแล้วนะคะทุกคน เห็นมันถอยหนีไปแล้วอ่ะอันนี้คือรูนที่เราตายนะคะทุกคน มันมาแล้ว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  โอ้ย ว้าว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 ไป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  มามาตาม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 มาเร็ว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  เร็วเร็วเร็วปึ๊บปึ๊บ ฮะมันเหมือนมันล่าถอยกลับไปแล้วนะ โอเค ล่าถอยกลับไปแล้วจ้า เฮ้ย โอเค สู้จากตรงจุดนี้หรอ มันยังอยู่อ่ะ ไป หลอยตรงนี้แหละ ไป วิ่งไปไกลเลยอ่ะ เดี๋ยวเติมเลือดก่อน ก็ไม่ได้บั๊กแบบที่ฟังดูมามันบอกมันบั๊กอ่ะ มันก็ไม่ได้บั๊กนะ ไป โอเค ขับขาไปเลย อ่ะ เลือดมันก็ลดนะ จะลงไปสู้มันดีวะเนี่ย เริ่มจะแบบ เริ่มไม่ใช่แล้ว ไอ้คำว่าไม่ใช่แล้วคือมันไม่ใช่บั๊กแล้ว ฮะสู้จากไกลๆเนี่ยแหละ ไป เฮ้ระวังมัน ระวังมันฟัน ลอยไปจ้า นั่นไง โอ้โหมันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคน